สวัสดีแฟนบอลที่เคารพรักทุกท่านด้วยนะครับผมล่าสุดครับโอ้โหข่าวผู้จัดการทีมคนใหม่ของแมนยูมาอีกแล้วครับมันจะขายดีอะไรขนาดนั้นครับทั้งที่อริกเทนฮากนั้นก็ยังคุมทีมอยู่แต่ก็มีข่าวว่าจะโดนปลดจะเอาคนนั้นคนนี้มาแทนอยู่เรื่อยๆเลยนะครับผมล่าสุดครับเป็นตัวของทางด้านซินเนดีซีดานครับซึ่งผู้สื่อข่าวทางฝั่งยุโรปฝั่งอังกฤษนะครับเขาก็ได้เล่นข่าวว่ายินดีส่งไปเรียนภาษาอังกฤษขั้นสูงพร้อมเปย์ซินเนดีซีดานครับพร้อมกับเช่าบ้านให้เป็นการส่วนตัวเลยครับเพื่อให้มาศึกษาวัฒนธรรมที่อังกฤษครับแล้วก็พร้อมอำนวยความสะดวกซีดานถ้าหากเขาตอบรับข้อเสนอรอคุมแมนยูในกรณีที่อีริกเทนฮากถูกปลดออกจากตำแหน่งนะครับโดยเซอร์จิมเนี่ยยังมีความคิดที่จะตามจีบซีดานอย่างต่อเนื่องครับหลังจากเจ้าตัวเนี่ยได้ออกมาบอกว่าสนใจมีไฟอยากจะกลับมาเป็นผู้จัดการทีมอีกครั้งครับโอ้โหเขาพูดแค่นี้ครับ <laughs> เขาออกมาพูดแค่นี้จริงๆครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเซอร์จิมเรดคลิฟเนี่ยคิดไปไกลแล้วนะครับก็อย่างว่านะครับก็คนมันรักก็คนมันชอบอะครับยังไงก็จะเอาให้ได้อะไรประมาณนั้นนะครับเรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยเซอร์จิมเรดคลิฟเนี่ยคลั่งไคล้ซินเนดีซีดานแบบสุดๆไปเลยครับหลังจากซีดานได้กล่าวกับสื่อว่าเขาอยากจะกลับมานะครับทำให้เซอร์จิมนะโอ้โหแบบส่งหนังสือไปเชิญไปกินข้าวนู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดนะครับก็อยากได้มาจริงๆจนแบบบางทีก็เกินหน้าเกินตานะครับก็ต้องเห็นอกเห็นใจทางด้านเอริกเทนฮากด้วยเขายังเป็นกุนซืออยู่นะครับอย่าลืมนะครับเซอร์จิมซึ่งเซอร์จิมเนี่ยก็ชื่นชอบผลงานการคุมทีมของซีดานครับเพราะเป็นกุนซือเป็นแค่คนเดียวที่เคยพาทีมระดับสโมสรอย่างเรอัลมาดริดเนี่ยคว้าแชมป์ UCL แชมเปี้ยนลีก 3 สมัยติดครับก็ไม่เคยมีเฮดโค้ชคนไหนทำได้มาก่อนนะครับคว้า 3 สมัยติดแต่ซีดานเขาทำได้ครับน่าจะเป็นเพราะเหตุผลตรงนี้ด้วยครับที่ทำให้เซอร์จิมเรดคลิฟเนี่ยอยากจะได้ซีดานมาคุมทีมแต่ซีดานมีอุปสรรคอยู่อย่างหนึ่งครับก็คือเขาไม่ค่อยเข้าใจวัฒนธรรมของอังกฤษแล้วเขาก็ไม่ค่อยรู้เรื่องภาษาอังกฤษครับทำให้อุปสรรคตรงนี้เนี่ยมันก็ใหญ่พอสมควรนะครับถึงขั้นที่แบบว่ากลัวจะทำให้แมนยูพังแล้วพังอีกอะไรประมาณนั้นนะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปครับสุดท้ายแล้วจะเป็นยังไงครับเราก็ต้องรอดูกันต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ